สวัสดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ คุณลุงนะครับ มาขึ้นศาลนะครับ ทีมยูทูบเบอร์วันนี้นะครับ มีใครกันบ้างนะครับ มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ สดๆตอนเช้านี้เลยครับนะฮะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเวลา ประมาณเจ็ดโมงสามสิบห้านาทีนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ซอยแคบนะครับ มีมอเตอร์ไซค์จอดนะฮะ เลี้ยวขวาตรงด้านหน้านี้นะครับ เลี้ยวขวา มีใครมาถึงแถวนี้บ้างแล้วนะ มาดูกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดข้างในดีกว่าเนาะ เข้าไปจอดข้างในศาลากลางนะครับ นี่มีใครมา มีลุงจิมมี่ ลุงจิมมี่ พี่แดงนะครับ พี่บ่าวหอม ลุงตุ้มตามมาแล้วนะฮะ แมงทับพลูด้วยนะฮะ โอ้โห มีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาจอดด้านหลังเข้ากันนะครับ นี่ครับหนุ่มๆ มาถึงแล้วครับพี่น้องป้องปายครับผม โอ้โห ในที่สุดภารกิจของเราวันนี้นะฮะ เดินทางถึงเป้าหมายแล้วนะฮะ มาถึงที่ แล้ว เหลือ การรายงานสดนะฮะ สดๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์นะครับ ฝากพี่ๆให้กำลังใจนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูทีมงานเขาทำอะไรกันนะครับ
คงจะส่งอัยการนะครับ เพราะว่าเขาเอาผลเลือดไปตรวจ
สวัสดีพี่แดงครับ พี่บางหอมสวัสดีครับสวัสดีครับลุงตุ้มตาม
มาแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ลุงจิมสวัสดีครับ แมงตะพูสวัสดีครับ
น้องอดิศรก็มานะ
ยังเป็นคดีกันอยู่เนาะ
ครับผม โอ้โห ห้าหนุ่มห้ามุมนะครับ
ก็คงจะ
ตอนนี้นะครับ
ให้ศาลสั่งปรับประมาณนี้ตำรวจ
อ๋อศาลสั่งปรับเป็นคดีที่
ครับติดคุกหนึ่งปีปรับ
ไป
สองหมื่นนะครับ
รอลงอาญา
รอลงอาญาอีกสองปี คุมประพฤติทุกเดือนต้องไปรายงานตัว
คดีจำนี่คดีจำนี่คือรอลงอาญาใช่ไหม
อืม
ให้รอลงอาญาไว้ก่อน
ก็แล้วแต่ศาลจะสั่งปรับหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือจะ มันต้องคุมประพฤติอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ขึ้นคุมประพฤติหมด เพราะผลเลือดถ้าผมไม่นอนโรงพยาบาลผมก็ไม่เป็นไรแล้ววันนั้น
โอเค
วันนั้นผมโดนหนักมากเรียกว่าผมหัวดื้อไม่นอนโรงพยาบาล
พอแล้ว
อ่า
เพราะผมนอนโรงพยาบาลก็เลือดผมไปตรวจมันก็เลยเป็นผล
นี่นะครับเป็น
ทีหลังขึ้นมาเพราะว่าตำรวจเขาไม่กล้าเป่าผมนะเขาไม่เป่านะครับ
เป็นบทเรียนซะ
ตำรวจตำรวจเขาก็ดี
เรียนเด้อ
เขาก็รู้
ไม่เป่า เหรอ
แต่เขาก็ไม่เป่าตำรวจ
ครับนี่ก็บรรยากาศที่
อ๋อไม่เป่า แต่เขาลงความเห็นไปเลย
หน้าศาลมุกดาหารนะครับตอนนี้แอดอดิศรก็มาถึงแล้วนะครับผมนะ
ไม่เขารู้เขาเราเรานอนโรงพยาบาลเขาก็ มันก็เลย
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจแอดอดิศรด้วยนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจคุณลุงพลนะครับ ก็ฝากในคลิปนี้ด้วยนะครับ ช่องอดิศรแฟมิลี่ ช่องนุกกี้แฟมิลี่ แล้วก็ช่องสำรองขอบใจเดอร์ Official นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงพลป้าแตนและทีมงานยูทูบเบอร์ที่ขึ้นศาลวันนี้ด้วยนะครับ สู้ๆครับ
แล้วก็จะส่งอัยการแล้วก็มาฟัง